ลิซ่าตอกย้ำลุคควีน เซนดายา CEO เฟเดริก อาโนมากดหัวใจอย่างไว ระดับผู้บริหารคุณพ่อบาบินอวยส่งต่อ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ คลิปนี้แอดพาทุกคนมาอัปเดตข่าวช่วงดึกกันสักนิดนึงค่ะ ล่าสุดเลยน้องลิซ่าแห่ง BLACKPINK นะคะ Looking Queen นะคะ คุณหนูลิเซีย หลังร่วมออกงานแบรนด์หรูหราแห่งอิตาลีบุการีค่ะ ได้เปิดตัวเครื่องเพชรใหม่ที่เวนิสในวันที่ 17 พฤษภาคมที่ผ่านมา ก็ผ่านมาไม่กี่วันนะคะ แต่กระแสยังร้อนระอุมากๆ เป็นที่น่าจับตาเป็นที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทั้งสื่อทั่วโลกและบนโซเชียลมีเดีย ในช่วงเย็นวันนี้ค่ะ น้องมาลงรูปตอกย้ำความปังนะคะ ลงรัว 6 รูป สวยฟาดฉบับ Full HD สวยสู้แฟดนะคะ ช่างเป็นคืนที่น่าจดจำในเวนิสกับบุการี และผู้คนที่ยอดเยี่ยม มีทั้งรูปเดี่ยวค่ะ และรูปคู่คู่กับเซนดายานะคะ ซึ่งน้องก็เลือกเอาไว้รูปแรกค่ะ พร้อมกับแท็ก และยังมีรูปเซตกลุ่มนะคะ 4 ตัวแม่ระดับโลกค่ะ GBA แห่งบุการี แฟนๆ ต่างก็เข้าไปคอมเมนต์เข้าไปกดไลค์กันเป็นจำนวนมากค่ะ ทางด้านของนางแบบเซนดายานะคะ ก็มาเม้นเป็นหัวใจสีแดงค่ะ พร้อมกับกดหัวใจ แล้วก็บัญชี Account บุการีค่ะ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าขอบคุณที่อยู่กับเรา ในส่วนของน้องไข่ห่าวนะคะ FC ตัวยงของน้องลิซ่า ก็มาเม้นหัวใจสีแดง 3 ดวง ตามด้วย CEO เฟเดริก อาโนค่ะ CEO นาฬิกาหรูแท็กฮอยเออร์ค่ะ ทายาทอาณาจักรที่รวยที่สุดในตอนนี้นะคะ lvmh ก็เข้ามากดหัวใจให้อย่างไวค่ะ และสุดท้ายทางด้านของคุณพ่อบาบินนะคะ CEO ของบุการีค่ะ ได้ลงรูปน้องลิซ่าและเซนดายาค่ะ ซึ่งรูปเซตกลุ่มนี้นะคะมีแอดนันอันคาแทบค่ะ ก็เป็นผู้จัดการกองบรรณาธิการของนิตยสารเฮียค่ะ ก็เป็นนิตยสารเกี่ยวกับผู้หญิงที่ร่ำรวยและนักธุรกิจ ก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นโพสต์ของ CEO บาบินนะคะ รวมถึงโพสต์ของ CEO บาบินนี้ก็โพสต์เกี่ยวกับน้องลิซ่าถึง 4 โพสต์ด้วยกันล่ะค่ะ คือเยอะมากๆ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ